ขอสวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาดูไส้ดักปลากันแล้วนะ ไส้ลูกนี้ใครนำมาก็เต็มแล้วนะครับ เขียวแป้งเลย อือหือ ใครนำเราๆนะ ปลาจะข้ามไหมวะ ใครนำมากจัง ลูกนี้ไม่ได้นะครับ น้ำในคลองก็เริ่มเปิมแล้วนะ เพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้ ลูกที่สอง ใครน้ำก็โกเหมือนกันนะ ใครน้ำมากจัง อุ้ย แต่ว่าได้นะครับ ได้หนึ่งตัว ลูกปลาจร นี่นะครับ ใครน้ำเต็มใจเลยนะ <laughs> ใส่ลูกนี้ได้มาหนึ่งตัวนะ คิดว่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นใครน้ำเยอะๆนะ ถ้ามีใครน้ำแล้วปลาไม่ค่อยเข้าใส่นะ ลูกนี้ปลุกมาหนึ่งตัวนะครับ ปลาจอน มาดูลูกตรงนี้กันนะครับ ลูกหน้าปักต่อที่ไม่เคยจะได้ มีตัวไหม ไม่มี ใส่ลูกที่สี่นะครับ อยู่กลางกล้องนะ หลายวันก่อนผมนักตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่กลางกล้อง ได้ไหม ไม่ ใส่ลูกที่ห้านะครับ ลูกนี้ไม่ช่วยเลยนะ ผมดักเอาไว้ วันนี้จะได้ไหม อะไรวะ ปลาเลยมีเกล็ด ยอยัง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 เป็นอยู่ อือว้าว ผมยืนตรงนั้นว่มอยู่ตรงนี้นะครับ เกือบไป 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 ไม่อ่านยอกเลยอะกันนี้ ถั่วใหญ่กันลาว โอ้โห มันมาหัวไหม หนาวมันนะครับผมเห็นเบียร์แล้วนี่ ไม่ด้วยลาวนะใส่ลูกนี้ผมนักเอาไว้ งั้นเอาไม้วู้เลย <laughs> มีปลาด้วย ว้าวจริงครับ เติบ แล้วก็มีปลาด้วยนะ ปลาจอนหนึ่งตัว ว้าวตัวใหญ่เลยครับ ไอเราก็เสียว ปลาก็ยักได้ เคยดับเสืออูมั้ง โอ้โห โอ้โห นี่ครับหยอกวักแล้วครับ หยอกวักแล้วครับผม ว้าวจัดเจนนะ ขนาด สองสามโลได้ผมบอกตัวนี้ มีปลาด้วยนะ <laughs> ทำเปลือกันนี่ทุกคน นี่นะครับซูมมาดูเลยนะ หยอกวักอยู่นะครับ ทำไงต่อทีนี้ เดี๋ยวเวี่ยงไว้กลางต่างก่อนว่านะครับเดี๋ยวไปดูใส่ลูกอื่นกันต่อนะ ไม่รู้ตำพื้นนะครับ ไปดูใส่ลูกอื่นก่อนนะ เวียงกลางต่างก็กลัวคนจะเดินมา กลัวคนจะเดินมาแล้วก็เจอนะครับ อันตรายไปแล้ว มันยอกวักเอาไว้แบบนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาว่ามันกดลงนะ จะพลิกใส่ให้มันอยู่ จะพลิกใส่ให้ว่ามันอยู่ตารางนะ วักเดียวตา อ่าโอเคครับแบบนี้น่าว่าจะปลอดภัยนะครับ โอเค เกือบไปแล้วนะครับ ตอนที่ผมไปยกผมยังไม่เห็นนะ ผมเห็นแก่ตัวมันนะครับยังไม่ได้เห็นหัวมันนะหัวมันอยู่แก่มือผมนิดเดียวนะครับดีที่ผมเห็นทัน <laughs> เกือบไปเลย เสี่ยวมากโอเคครับมาเก็บดูใจลูกอื่นก่อนว่านะ ใส่ลูกนี้ ไม่ได้ ใส่ลูกนี้อยู่ตีล็อกกันแล้วนะ จะมีตักตัวด้วยไหม <laughs> น่าจะไม่นะ ผมก็กลัวกลัวเสียแล้วนี่ ไม่ครับ ไม่ตั้งปลาตั้งอะไรไม่มีเลย นะครับเหมือนเดิมเนี่ย เฮ้ยใส่ลูกนี่ มีรอยตุงนะ ไม่รู้ว่ารอยตุงว่ารอยคนยอกให้มันนุ่นนุ่นอยู่ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่รู้รอยคนยอกหรือ <laughs> ใส่ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ เจองูปุ๊บไม่ได้ปลาเลย ใส่ลูกสุดท้าย ไม่ครับไม่ได้ ก็สรุปว่าผลงานที่ได้วันนี้นะครับในการมาดูไร่ ได้ปลาจอนหนึ่งตัวนะครับ สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ในไส้อู <laughs> ในไส้อูมีปลาจอนอยู่หนึ่งตัวด้วยนะ กันนี้ปัญหาคืออีตำปลือต่อกับไส้ลูกนั้น จะปล่อยให้อูตายหรือว่าเอาอูไปปัดเป็ดดี <laughs> ก็เอาไปปัดเป็ดว่านะ